สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 10 เมษายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ คุณได้ไพ่8ดาบ The Empress นะคะ Knight of Wands 5เหรียญ Judgment นะคะ 2ถ้วยค่ะ 9ดาบ และ Page of Wands นะคะ ไพ่ธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ธาตุไฟขึ้นมาถึง2ใบ ธาตุไฟได้แก่ชาวเมษนะคะ สิงห์ ธนูนะคะ เอาในมุมคนโสดก่อนเนาะ คนโสดนะคะ คนที่โสดเนี่ย มีโอกาสนะคะที่คุณและคนรักเก่า จะได้วนกลับมานะคะ คืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะไพ่2ถ้วยขึ้นมา หรือคุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณมาก่อนนะคะ ไพ่ Judgment และไพ่2ถ้วยเนาะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเก่าหรือคนที่เคยมีปัญหาเพิ่งเลิกกัน หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรืออะไรที่มันแบบทรงตัวไม่ค่อยได้ ความสัมพันธ์ที่มันทรงตัวไม่ค่อยได้นะคะ มาก่อนเนี่ย คือมันมีทั้งเรื่องของความระแวงแล้วก็การไม่สนใจกันนะคะ ไม่แคร์เขาไม่แคร์เขา ทำไมเขาถึงเย็นชากับเรา ทำไมเขาถึงไม่สนใจเราเลย ที่ผ่านมา หรือเราต้องง้อเขา หรือเราต้องทำยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพฤติกรรมบางอย่างที่เรา ได้รับรู้มา ได้เจอมาจากตัวของเขาของเราเนี่ย มันทำให้เรา เชื่อใจยาก เชื่อใจเขายากอะค่ะ เชื่อใจยากแล้วก็ระแวง ว่า เขาจะ ยังไงกันแน่ เพราะว่าเราก็รู้สึกรักเขา เราก็รักเขา แต่ว่า ทำไมเขาถึงเย็นชาจัง ในทุกๆความคิดเนี่ย ความคิดเต็มไปหมดเลยนะคะ ไพ่ของความคิด ความกลัว ความ เสียใจ ไพ่ดาบขึ้นมานะคะ ปัญหาหรือความเสียใจที่เกิดขึ้น มันรู้สึกเหมือนไม่มีความสุขเลย มันต้อง คิด คือคิดหลายๆเรื่อง คิดหลายๆครั้งในเรื่องนี้ ว่า ต้องทำยังไง ที่ จะรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าเนี่ยตกลง เหมือนจะรัก บางทีก็เหมือนจะหายไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไปอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เหมือนเราไม่รู้ใจเขา นะคะ แล้วเหมือนว่า ไอ้ที่กลับมาครั้งเนี้ย จะกลับมารักกันหรือว่า จะแค่กลับมาเล่นๆ จะเอายังไงกันแน่ อะไรทำนองเนี้ยนะคะ มันอารมณ์แบบนั้นอะอารมณ์แบบ เศร้าๆอะค่ะ อารมณ์มันเศร้านะคะ ถึง ประมาณนั้น หรือถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย เป็นคนใหม่มองว่าก็อาจจะเป็นคู่ของคุณ ในอดีต ก็เป็นได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย แนะนำว่าจะต้องง้อเขานะคะ ต้องง้อเขาเพื่อที่ให้เขากลับมา ก็มีแววที่จะได้กลับมารักกันในฝั่งของคุณเนาะ คุณยังรักเขาอยู่ นะคะ แต่ในความรักมันก็มีไปด้วยความเครียดต่างๆมากมาย ความเครียดต่างๆมากมาย เต็มไปหมดนะคะ ถ้าในมุมของคนที่มีคู่นะคะ คุณนะคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันจะต้องสมบูรณ์ ว่ามันจะต้องโอเค มันจะต้องดี perfect เหมือน The Empress รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย มันน่าจะเป็นไปได้ดี แต่ว่ามันมีบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะใช่เหรอ ฉันเริ่มกลัวเธอแล้วนะ ปัญหาต่างๆ หรือพฤติกรรมต่างๆ ที่เขาทำให้คุณเห็นเนี่ย เราเริ่มไม่แน่ใจ เราเริ่มกลัวแล้วอะนะคะ เริ่มระแวงแล้ว เพราะว่าเราจะต้องเข้าหาเขาตลอด เราจะต้องแบบ เป็นฝ่ายทักไปก่อน หรือเป็นฝ่ายไปหาเขา หรือเป็นฝ่ายที่จะยื่นมือไปหาเขาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ มันเหนื่อย แต่ถามว่า โอเค มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย มันทุกข์ แต่ว่าคือหลายๆอย่างอะ คือคุณก็ยังมีความรักให้เขาอยู่เต็มที่อะค่ะ ก็ต้องมาดูกันแหละว่าฝั่งของเขา เขารู้สึก ยังไงกับคุณบ้างนะคะ กลุ่ม 10ถ้วยค่ะ 6ไม้เท้าค่ะ ไพ่สวยนะคะ The Hangman นะคะ 10 ดาบค่ะ Page of Pentacles นะคะ 3 ไม้เท้าค่ะ The Sun ค่ะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ โอเค จัดเรียงไพ่นิดนึงนะคะ ในฝั่งของเขานะคะ มีไพ่ธาตุดินขึ้นมานะ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ นะคะ ไพ่ธาตุดินได้แก่ชาว มังกรพฤษภกันนะคะ ไพ่ขึ้นมามีทั้งไพ่ดีแล้วก็ไพ่เสียนะคะ สลับกันไป ไพ่ดีคือไพ่ที่ดีมากๆด้วย 3 ใบ 10 ถ้วยนะคะ 6 ไม้เท้า และเดอะซันนะคะ แล้วก็มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ด้วย ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ คนโสดก็มีโอกาส เพราะว่าฝั่งของเขาเองเนี่ย ถ้าเอามองในมุมคนโสดก่อนเนาะ ก็คือว่าเขาก็อยากที่จะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากที่จะเติมเต็มความรัก10ถ้วย อยากที่จะ เอาชนะใจของคุณ คุณคือสิ่งที่เขาคาดหวัง คุณคือเป้าหมาย เป้าหมายก็คือความสัมพันธ์ที่จะมีความสุขอะค่ะ นะคะ ด้วยไพ่10ถ้วย ไพ่เดอะซันนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ แต่ว่า มันมีทั้งไพ่แฮงแมน 10 ดาบนะคะ ขึ้นมา ก็คือว่า เขาทำอะไรมากไม่ได้อะค่ะ เหมือนเขามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับความคิด นะคะ เขาคิดอะไรสักอย่าง แล้วเหมือนว่าเขาเองก็ทุกข์ เพราะว่าอดีตของเขาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ก็คือโดนทำร้ายใจมาของคุณ9ดาบ ของเขา10ดาบ เจ็บทั้งคู่ เจ็บทั้งคู่ เหมือนว่ายังตัดสินใจ มันเหมือนว่า ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอนะ แต่ว่า บางอย่างเกี่ยวกับความคิด ทั้งนั้นเลยอะค่ะ ที่ มันเข้ามา เป็นอุปสรรค เกี่ยวกับการเริ่มต้นในครั้งนี้อะค่ะ 3 ไม้เท้านะคะ 3 ไม้เท้าก็คือ ตัวเลือก เขาก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณ มันมีเหมือนทางเลือก หรืออนาคตบางอย่างที่ เขาต้องวางแผน แล้วมันเป็นเกี่ยวกับความคิดของเขาล้วนๆเลยค่ะ มันเกี่ยวกับความคิดเขาอาจจะเป็นคนคิดเยอะ อีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่า เขายังไม่อยาก คือใจหนึ่งเขาก็อยากที่จะก้าวไปข้างหน้ามองไปในอนาคตนะ แต่ว่าณตอนนี้ความคิดของเขามันดิ่ง ความคิดของเขาไม่ได้ จะไปข้างหน้า มันขัดแย้ง กับหลายๆอย่าง เหมือนความคิดของเขามันตีกันอยู่อะค่ะ ประมาณนั้น ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็คล้ายๆกัน เป้าหมายของเขาก็คือคุณ เป้าหมายของเขาก็คือการเติมเต็มความสัมพันธ์ ที่มันจะดีงามในอนาคตนะคะ ไพ่สวยงามขึ้นมาถึง4ใบนะ คล้ายๆกันเลย อยากที่จะสมหวัง เหมือนเขามีเป้าหมายบางอย่างที่เขาจะต้องฝ่าฟันแล้วก็ไปให้ถึงจุดนั้นอาจจะหมายถึงการแต่งงานหรือว่าในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมากๆก็ได้ เช่นกันนะ แต่มันติดอยู่กับปัญหาในเรื่องของความคิดเช่นกัน คล้ายๆกันเลยค่ะ ในระบบของคนโสด หรืออาจจะเป็นในเรื่องของคนเก่าก็ได้ อยากที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะกลับมาเติมเต็มความรัก อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เติมเต็มความรักนะคะ เริ่มต้นใหม่ เอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันมีในเรื่องของการทำให้เจ็บกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณเองหรือเขาเองที่เคยทำให้เสียใจกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันติดอยู่ในหัวของเขา มันติดอยู่ในความคิดของเขา ทำให้เขาแบบหยุดนิ่ง ทำให้เขาหยุดนิ่ง อาจจะต้องให้เวลาเขานะคะ ให้เวลาแล้วหลังจากนั้นนะ พอเขาคิดได้ปุ๊บ ตัวเลือกได้ตัวเลือกมาแล้ว เขาจะเป็นคนยื่นโอกาสมาให้คุณเอง นะคะ แต่ยังไงก็ดี นะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดไง เหมือนคุณต้องวิ่งตามเขา เหมือนเขาไม่สนใจคุณอะ แต่มองว่าอาจจะต้องใช้เวลานะคะ นิดนึง ใช้เวลานิดนึง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบงงๆ ว่าจะเอายังไงดี หรือฉันต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะรักหรือจะไม่รัก หรือจะยังไงกันแน่ เพราะเขา คือความคิดของเขาล้วนๆนะคะ ต้องรอให้เขาเคลียร์ความคิดของเขาก่อน โอเค ไพ่สรุป3ใบนะคะ 7เหรียญค่ะ 5ดาบนะคะ The Moon ทั้ง ความคิดนะคะ อารมณ์ด้วย ระมัดระวังในเรื่องของความคิดอารมณ์ด้วยของคุณก็เครียดเหมือนกัน ของเขาก็ ทุกข์เหมือนกัน เครียดทั้งคู่นะคะ ระวังในเรื่องของความคิดและอารมณ์ นะคะ ความกังวลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ มีเรื่องที่ไม่สบายใจเข้ามาเยอะ มันก็เลยทำให้คุณหม่นหมองในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีการหันหลังให้กับใครสักคน อาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกแหละ เพิ่งโสดเพราะว่า เลิกรากับใครมา แต่ว่าจะมีข่าวว่าโอเค จะได้วนกลับมา คุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณก็ยังรักเขาอยู่ แล้วเหมือนเขาก็ยังรักคุณอยู่เช่นกันนะคะ ขอแค่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นอารมณ์หม่นๆนะคะ ช่วงหนึ่ง ก็อย่ายอมแพ้นะ แล้วก็ไพ่วันนี้ก็คือใช้เวลาพิจารณาก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ หรืออย่าไปเร่งร้อนอะไรนะคะ ใช้เวลาในการทบทวนบางอย่าง แล้วก็ พิจารณาไปทีละเรื่องไปทีละ step step ไปนะคะ โอเค คลิปของกุมภ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ